สวัสดีครับมาพบกับคุณอาพาไปนะครับวันนี้ผมก็จะเอาสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงอายุมาฝากครับเป็นเรื่องเบี้ยของผู้สูงอายุที่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าถึงเวลาที่เราต้องไปลงทะเบียนหรือยัง บอกกันก่อนนิดนึงครับว่าเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเวลาที่จะถึงเวลารับก็คือคนที่ใกล้อายุจะหกสิบเนี่ย ทางรัฐบาลเองก็จะ ออกประกาศมานะครับผมเป็นหลักเกณฑ์แนวทางในการดำเนินการเรื่องผู้สูงอายุก็คือเขาจะแบ่งผู้สูงอายุเป็นห่วงๆนะครับผมสำหรับปีนี้นะครับเป็นห่วงสุดท้ายแล้วของคนที่เกิดก่อนพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับต้องมายืนยันตัวตนหรือมาลงทะเบียนครับสำหรับใครมาลงทะเบียนแล้วก็ไม่เป็นเป็นปัญหาอะไรแต่สำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับให้รีบนะครับมาลงทะเบียนนะครับคนที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับหรือเกิด ล่าสุดก็คือหนึ่งกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดนั่นเองตอนนี้รับลงทะเบียนอยู่รับ ยืนยันตัวตนอยู่ก็คือ ภายในวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จะไม่เสียสิทธิ์นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดตั้งแต่วันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดขึ้นไปนะครับจนถึงหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยแปดตัวนี้รอนิดนึงรอรอประมาณเดือนพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะครับค่อยมาลงทะเบียนอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้ระบบยังไม่เปิดนะครับอันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจสำหรับผู้สูงอายุที่นะครับที่ ใกล้ถึงเกณฑ์ผู้สูงอายุเมื่อก่อนนะครับก่อนวันที่สิบสอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เบี้ยผู้สูงอายุเนี่ย อาจจะจำกัดที่ว่าคนที่รับบำนาญอยู่หรือคนที่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้รับนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับผมจะใช้หลักเกณฑ์ของหนึ่งก็คือหกสิบปีบริบูรณ์สองมีรายได้ไม่พอเพียงต่อรายจ่ายนะครับตรงนี้คนที่ได้รับสิทธิ์เดิมก็ไม่ต้องกลัวนะครับก็ยังได้รับสิทธิ์อยู่แต่สำหรับผู้ที่จะรับสิทธิ์ใหม่ก็คือคนที่มีรายได้แต่ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายตอนนี้ก็เพียงแต่รอประกาศของ กรรมการของผู้สูงอายุนะครับว่าหลักเกณฑ์ในการที่จะรายได้ไม่พอกับรายจ่ายนั้นหมายถึงเท่าไหร่แล้วก็แสดงหลักฐานอะไรตอนนี้เจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอปทเทศบาลอบตนะครับก็จะกำลังรออยู่นะครับประกาศหลักเกณฑ์นั้นแล้วก็จะได้ประชาสัมพันธ์ออกไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่จะมาลงทะเบียนนะครับตอนนี้นะครับผมบอกไว้เลยใครมีญาติพี่น้องหรือตัวท่านเองคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อายุนะครับผมจะครบหกสิบปีนะครับ อันนี้อันแรกก็คือภายในสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้สำหรับคนที่เกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองพั ห้าร้อยเจ็ด นะครับ แล้วก็เตรียมตัวตอนนี้ให้เตรียมตัวไว้ปลายปีนะครับสำหรับคนที่เกิดตั้งแต่ สอง กันยายน สองห้าศูนย์เจ็ด ถึง หนึ่ง กันยายน สองห้าศูนย์แปด นะครับให้เตรียมตัวไปลงทะเบียนประมาณเดือนพฤศจิกาถึงธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็ขอเว้นระยะช่วงหนึ่งก็คือตุลาคมนะครับช่วงแรกขอให้คนที่เกิดก่อน สอง กันยายน ศูนย์เจ็ด ก่อนนะครับอันนี้ก็มาบอก ให้รับฟังเพื่อที่จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่เป็นผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายนะครับให้มายืนยันตัวตนก่อนนะครับผมส่วนหลักเกณฑ์ของการพิจารณาว่าใครได้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับผมก็ต้องรอ คณะกรรมการผู้สูงอายุนะครับซึ่งทางรัฐบาลก็จะประกาศ ขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ผมก็เอาสาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับสวัสดิการของผู้สูงอายุนะครับซึ่งคุณอาพาไปก็จะนำสวัสดิการเรื่องราวอื่นๆนะครับมาเพิ่มเติมให้แต่ตอนนี้ก็คือที่มันงวดเข้ามาแล้วก็คือของผู้สูงอายุยังไงฝากติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมคุณอาพาไป ให้ สามารถทำคลิปต่อไปได้โดยมีกำลังใจนะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ